เราจะมีมุมมองในการหาพื้นที่แรเงารูปนี้อย่างไรดีครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ถ้าคุณครูบอกว่า เอ๊ะ เรามาลองหาพื้นที่ทั้งหมดก่อนไหม ก่อนที่เราจะหาพื้นที่แรเงาสมมติเราหาพื้นที่ทั้งหมด ก็จะได้กว้างคูณยาว ถูกไหมครับ ได้กว้างคูณยาว คุณครูเริ่มต้นหาพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด แล้วเราก็เก็บตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็จะเท่ากับกว้างนะครับ แล้วก็คูณยาว เราก็จะได้ตัวเลขนะ6คูณ3นะครับ กว้างคูณยาวเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะ6คูณ3เท่ากับ 18 นะครับ ตารางเซนติเมตร หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ ก็เป็น cm ยกกำลัง2 เก็บตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูซิว่าเราจะมีวิธีหาเพิ่มเติมยังไงในการที่เราจะหาพื้นที่แรเงานะครับ คุณครูจะลองสังเกตอย่างนี้นะครับ เราจะแบ่งเขาเรียกว่าวาดเส้นให้มันเชื่อมโยงกันต่อกันไปเพิ่มนะครับ ก็ชึบนี่นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าในรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ครับ มันจะแบ่งเป็นช่องๆ แบ่งเป็นช่องๆ นักเรียนค่อยๆดูนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มทำพื้นที่แรเงา หรือว่าเริ่มเห็นโจทย์พื้นที่แรเงานะครับ ค่อยๆดูตามนะครับ แบ่งเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ โอเค ได้กี่ช่องครับเนี่ย ได้กี่ช่องครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 ช่องถูกไหม ได้ 9 ช่อง และพื้นที่ทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราหาได้ 18 ถ้าครูอยากจะถามว่า เอ๊ะ 1 ช่องเนี่ยมันคือพื้นที่เท่าไหร่ 1 ช่องมันคือพื้นที่เท่าไหร่ครับ ก็เอา 18 หารด้วย 9 ถูกไหมพอมี 9 ช่องก็แบ่งเป็นช่องละ 2 ถูกไหมครับ แบ่งเป็นช่องละ 2 แสดงว่า 1 ช่องเนี้ยครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงนะ ไอ้1ช่องเนี้ย ไอ้เนี้ยมันคือเต็มๆเลยถูกไหม1ช่องเนี้ยเต็มๆ1ช่องเนี้ยมันคือ 2 ตารางเมตร ถูกไหมครับ มันคือ 2 ตารางเมตร 1 ช่องอ่ะ เดี๋ยวคุณครู 1 ช่องเขียนไว้ด้วยนะครับ 1 ช่องเท่ากับ 2 ตารางเมตร บางคนงง เอ๊ะ 2 มาจากไหนครับครู นี่ครับ ทั้งหมดคือ 18 แล้วเมื่อกี้เราแบ่งเป็น 9 ช่อง เมื่อกี้เราแบ่งเป็น 9 ช่องเห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เราแบ่งเป็น 9 ช่อง อันเนี้ยมันถูกทาเต็มๆเลย ก็คือมันคือ 1 ช่องเต็มๆ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 อุ้ย นี่ 18 อยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งเป็น 9 ช่องก็ช่องหนึ่ง 2 เซนติเมตร โอเค มาดูรูปอื่นครับ มาดูรูปอื่น รูปอื่นเนี่ย มันถูกแบ่งครึ่งหมดเลย เห็นไหม มันถูกแบ่งครึ่ง มันถูกแบ่งครึ่งหมดเลยครับ แสดงว่า 1ถ้า1ช่องเต็มๆคือ2 1ช่องเต็มๆคือ2ครึ่งหนึ่งก็คือ1ถูกไหม แสดงว่าไอ้พื้นที่แรเงาส่วนที่เหลือครับถ้าคุณครูเขียน สีแดงก็ได้มันก็คือจะชิ้นละ1หมดเลย ถูกไหมครับเพราะ1ช่องเต็มๆคือ2อ่ะ1ช่องเต็มๆคือ2แสดงว่ามันชิ้นละ1มันมีกี่ชิ้นครับเนี่ยมีกี่ชิ้น1 2 3 4 5 6มี6ชิ้นเพราะฉะนั้น จากไอชิ้นนี้ที่เรานับไปแล้วนะว่าได้2เซนติเมตรนะครับแล้วก็บวกอีก6นั่นเองเนาะ ก็เป็น6บวก2เท่ากับพื้นที่แรเงานะ8ตารางเซนติเมตรนั่นเอง นะครับทันไหมคือบางทีพื้นที่แรเงาถ้าภาพไม่ได้ซับซ้อนมากเนี่ยเรามองให้ออกว่าเอ๊ะมันแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งไหมหรือมันแบ่งกี่ช่องหรือบางคนก็ตัดแปะก็ได้นะครับถ้าตัดแปะก็คือเราก็เอาชิ้นนี้มาแปะ ตรงนี้เอาชิ้นนี้มาแปะตรงนี้มันก็จะตรงนี้ก็จะเต็มอย่างเงี้ยครับ แล้วข้างบนเหลือ2ชิ้นเอามาแปะกันก็จะได้อีก1ช่องอันนี้เต็มก็6คูณ1ได้6เนาะอีก1ช่อง6บวกอีก2เพราะว่า1ช่องมันคือ2ถูกไหม เดี๋ยวทันไหมครับเมื่อกี้ถ้าครูเอาชิ้นนี้มาแปะตรงนี้มันก็จะเต็มถูกไหมมันจะเต็มแบบเนี้ยชิ้นนี้กับชิ้นนี้หายไป พอมาได้ตรงนี้เต็มปุ๊บอะครับมันคือ ยาวคือ6สูงเนี่ยตรงนี้คือ1 6คูณ1ได้6อันนี้คือ2 6บวก2ก็เป็น8อยู่ดีนะครับโอเคแล้วแต่มุมมองนะครับคือเหมือนกับว่า ค่อยๆจับจุดดีๆเห็นจากภาพหลายๆภาพเราก็จะมีมุมมองมากขึ้นเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบก็คือพื้นที่แรเงานะครับ พื้นที่แรเงา ก็คือ8ตารางเซนติเมตรหรือ cm ยกกำลัง2นะครับนั่นเองประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะได้ไอเดียนะ ที่จะสามารถนะครับต่อยอดรูปอื่นๆหรือว่าภาพอื่นๆที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับ